สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะคะ กลับมาพบกับช่องทาง YouTube ของอ้อมนะคะ วันนี้นะคะ อ้อมได้มีรถมารีวิวให้กับลูกค้านะคะ เจ้าตัว Next Gen Ranger นะคะ Wildtrak นะคะ ปี 2022 นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดตัวนี้นะคะ แรงม้านะคะให้อยู่ที่ 170 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรกันเลยค่ะ ก่อนจะมารับชมเจ้าตัวนี้นะคะ ว่าได้แต่งอะไรบ้างนะคะอย่าพลาดนะคะ การกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ในช่องทาง YouTube ของอ้อมนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปที่อ้อมจะนำมารีวิวในช่องของอ้อมนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยค่ะว่าอ้อมได้ทำการแต่งอะไรให้กับเจ้าตัว Wildtrak กันบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากกระจังหน้ากันเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ อ้อมได้ทำการเปลี่ยนนะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นทรงแรปเตอร์นะคะ ตัวนี้นะคะให้กับลูกค้านะคะ ขนาดใหญ่นะคะ ตามด้วยตัวอักษรนะคะ FORD นะคะ เป็น 3D นะคะ ให้กับลูกค้านะคะ สีดำนะคะ ตัดขอบด้วยสีแดงนะคะ มาพร้อมกับไฟนะคะ ดวงที่ 3 มาพร้อมกับไฟนะคะ ตัวนี้นะคะ 3 ดวงนะคะ ให้กับลูกค้ากันเลยค่ะ เรามาดูด้านข้างตรงนี้หน่อยนะคะ ด้านข้างตัวนี้นะคะ อ้อมได้ทำการครอบไฟนะคะ ไฟหน้านะคะ สีดำด้านนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ แบบตรงรุ่นนะคะ ตัวนี้ ด้านข้างนะคะ Wildtrak ตัวนี้นะคะ มันก็จะมีซุ้มล้อมาให้อยู่แล้วเนาะ เป็นขนาด 3 นิ้วนะคะ แบบเรียบนะคะ ตัวนี้นะคะ ติดตั้งมาจากโรงงานให้อยู่แล้วเนาะ แม็กยางนะคะ เป็นแม็กยางขอบ 18 นะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นแม็กคู่ตัวนะคะ คู่ตัวรถมาจากโรงงานกันเลยนะคะ ซีรีส์ยางนะคะ 255/65 R18 นะคะ ตัวนี้นะคะ ที่ติดตั้งกับรถมาคู่ตัวรถมากันเลยทีเดียวนะคะ ครอบโลโก้นะคะของ Wildtrak จะมีคำว่า Bi Turbo นะคะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดด้วยสีกาไฟให้กับลูกค้านะคะ ตัว กระจกมองซ้ายขวานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีกาไฟนะคะ ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ เป็นของรุ่นของ Wildtrak เขา ถัดต่อมาค่ะ ถัดจากด้านบนกันเลยนะคะ ด้านบนนะคะ roll bar นะคะ ตัวนี้นะคะราวหลังคาตัวนี้นะคะ ก็จะติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ คู่ตัวมาเลยนะคะ เป็นสี บรอนซ์เงินนะคะ ตัวนี้เนาะ กันสาดนะคะ ก็เราก็ทำการติดตั้งให้กับลูกค้าทั้ง 4 ด้านกันเลยทีเดียวนะคะ ฟิล์มนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ 40 60 80 นะคะ ความมืดนะคะของฟิล์มนะคะ ตัวนี้นะคะ ติดเบ้ารองมือจับมาให้ลูกค้าด้วยนะคะสำหรับกันรอยนะคะ เวลาปิดเปิดประตูนะคะ ตัวนี้จะไม่โดนกับตัวสีรถเนาะ สติกเกอร์นะคะก็จะเป็นสติกเกอร์รอบคันนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นศาสตร์โคนนะคำว่า Ranger นะคะ ตัดด้วยคำว่า Wildtrak ตัวนี้นะคะ สีแดงนะคะ ให้กับลูกค้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็น roll bar อยู่แล้วนะคะ roll bar มาจากโรงงานอยู่แล้วเนาะของ Wildtrak นะคะตัวนี้จะเป็นแข็งแรงนะคะ ทนทานนะคะ ตัวนี้เป็นสีกราไฟต์นะคะ ตัดกับสีดำนะคะ เพื่อให้ดูความลงตัวมากขึ้นมิติมากขึ้นนะคะ ด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะทำการครอบไฟท้ายนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตรงรุ่นให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นไฟนะคะ ดวงที่ 3 นะคะ ของ ฟอร์ดนะคะ ก็จะอยู่ที่ท้ายแล้วเนาะมาพร้อมกับตัวครอบเบ้ามือจับตัวนี้นะคะ เป็นสีดำด้านทั้งชิ้นนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีกล้องด้วยนะคะ กล้องถอยหลังนะคะ ก็จะอยู่ตรงใต้โลโก้เลยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันชนบ้างค่ะ กันชนนะคะ ก็จะเป็นกันชนนะคะ มาจากโรงงานกันเลยทีเดียวนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ 4 จุดนะคะ สีก็จะเป็นสีกราไฟต์นะคะ ให้เท่ากับสีดำนะคะ ตัวนี้นะคะ ฝากระบะท้ายนะคะของ Wildtrak นะคะ เขาจะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ ตัวนี้นะคะจะเบานะคะ สุภาพสตรีนะคะ หรือผู้หญิงนะคะ ก็สามารถยกขึ้นยกลงด้วยมือเดียวได้นะคะ liner ข้างในนะคะ ก็จะเป็นขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ กว้างขึ้นนะคะ และตัว liner นะคะ ก็จะแบบเรียบลงนะคะ ตัวนี้สำหรับว่าบรรทุกของนะคะ ได้เยอะมากขึ้นนะคะ หรือบรรทุกคนนะคะนั่งนะคะ ก็จะไม่เจ็บหัวเข่าไม่เจ็บขานะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมอง Wildtrak นะคะ 4 ประตูอยู่นะคะ ก็สอบถามเข้ามา inbox เข้ามาหาอ้อมได้นะคะในช่องทาง YouTube ของอ้อมเนาะอ้อมก็จะมีโปรดีๆนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกกันนะคะ inbox เข้ามาหาอ้อมได้นะคะ จองนะคะผ่านออนไลน์นะคะ ปลอดภัย 100% นะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถทำการออกรถกับอ้อมได้นะคะ อ้อมมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าทั่วประเทศกันเลยทีเดียวค่ะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะที่ไม่สะดวกมารับรถเองนะคะ ก็สามารถที่จะให้อ้อมนำรถไปส่งให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านก็ได้นะคะ ตัวนี้เนาะมีบริการส่งให้นะคะทำประกอบอาชีพนะ ไม่ว่าจะประกอบอาชีพค้าขายนะคะ ธุรกิจส่วนตัวนะคะ พนักงานบริษัทนะคะ ก็สามารถออกรถกับอ้อมได้นะคะ เดี๋ยวเราทัก inbox เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ข้อมูลเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ อ้อมทิ้งเบอร์โทรไว้ทางด้านล่างนะคะ 062-3481061 นะคะ หรือจะ add ID Line หาอ้อมก็ได้นะคะ วันนี้นะคะ อ้อมจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปนะคะ ว่าอ้อมจะมีรถรุ่นอะไรมารีวิวให้กับลูกค้าบ้างนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ